ลวกลงไปเออผู้ใดเคยเฮ็ดจั่งซี้เด้คันข้อยฆ่าตายอย่างเดียว <laughs> ง่ายแล้วค่ะตอนนี้ กบตัวบักใหญ่ๆ <laughs> ตีเอาเด้อทุกคนเลขหยัง <laughs> เอ้ายังบ่ตายเสย จะไปปลดกบเขาก็จะบ่อุ่นปลาทูก่อยอันนี้ก็ต้มเจียวปลาทูเมื่อคืนจ้าเหลือจากเมื่อคืนให้กินแบบประหยัดประหยัดช่วงนี้ นี่ใส่ลงไป ต้มเจียวมะ ต้มเจียวปลาทูก็คือ ตำมะเขือใส่ ก็คือตำแล้วก็คือต้มมันก็เลยเป็นต้มเจียวปลาทู ปลาทูตัวเดียวกินเบิดสามมื้อ อุ่นก่อนนะ อืม ทอดแล้วบ่ ใส่ปุ๊บอารมณ์ปั๊บ ชิมดูบูดบ่ คือเก่าแซ่บคือเก่า อืม นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะ ต้มเจียวปลาทูเหรอ ปกติข่อยบ่ต้มเด้ ปิ้งกินอย่างเดียวแบบง่ายๆ นี่ก็จะต้มเจียวปลาทูต้มเมื่อคืนนะจ๊ะนี่ กินมื้อเช้าต้มเมื่อคืนกินมื้อเช้าคนมาตื่นสวยก็จั่งซี้แหละเนาะ เฮ็ดกินยามคืนเลยมาอุ่นกินยามเช้า <laughs> คิดฮอดตอนไปโรงเรียนแหน่แนวนี้แหละหุงข้าวไว้ตอนคืน ตอนเช้าแล้วมากิน ดีทุกคนตอนนี้เราประหารชีวิตกบแล้ววันนี้เราก็จะไปตั้งน้ำหม้อหม้อน้ำ <laughs> บ่ผิดบ่ลงไปนะจ้า นี่เขาตั้งน้ำมันแล้วเขาก็จะเอานี่อย่างก็มะเพ็ดใบขิวหูดปลาแรด หัวสีไข่ใส่ลงไปแล้วก็ต้มให้มันฟดแล้วเราก็เอากบใส่ ง่ายๆจ้า นี่บัดนี้เราก็เอาโคกมาแล้วก็ตำแจ่วหั่นแล้ว ใส่อัน เนี่ยก็หอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ตำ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 ให้มันแล่ๆๆๆไปเลย อันนี้เขาจี้มาเลยทุกคนนี่ นั่นโคกข่อยก็บักใหญ่เห็นบ่นั่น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  โคกใหญ่แต่ว่าเครื่องหั่นน่ะหน่อยเดียวหน่อยเดียวเนาะเจ้า เดี๋ยวมาตำกันนะจ๊ะ ลืมไปเออบัดนี้เราจะใส่มะเขือหน่อยอีกสามหน่วยนะจ๊ะนี่คือตัดใส่ลงไปแล้วแน่ทุกคนตอนนี้คือขึ้นน้ำจะฟดแล้วนะบัดนี้เราก็จะเอาอีกบหรือบักกบนี้ใส่ <laughs> นี่ไข่ อุ๊ยไข่มันเยอะมากเลยไข่หลายเลยทุกคน ก็คือไข่หลายๆนี่ใส่กบลงไป อือหือเอามันก็ตายไหม มันยังดีดอยู่ไหมบาปบ่ข่อย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเด้อ อือหือควันควันควัน ต้มประมาณให้มันเปื่อยนิดๆแล้วเราก็จะเอาก้างออก <laughs> เขาสิเอาก้างออกเขาสิเอาก้างออกนะ เดี๋ยวมันสิเว้าลาวเด้อวันนี้ค่อยสิเว้าไทยสัญญาเด้อบัดนี้ สิเว้าไทยสัญญานะ เดี๋ยวเขาสิบูลลี่ว่าเออขายศาสตร์ ข่อยบ่ได้ขายศาสตร์เด้อข่อยมาเฮ็ดงาน <laughs> ขายศาสตร์จั่งใดข่อยบ่มีศาสตร์เนาะ ข่อยมาเฮ็ดงานซื่อๆศาสตร์เขาก็ตั้งอยู่หั้นแล้วเอ้ย คนบางคนก็บ่เข้าใจหรอก มันก็ติดสำเนียงเขาแด่บางเทื่อหั้นเนาะ บ่ว่าติบ่สมมุติเราไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นหั้นน่ะ มันสิให้เว้าได้ไทยไชยาหั้นน่ะถ้าสมมุติเราไปเว้านำผู้อื่นน่ะเขาก็บ่เข้าใจคือกัน เราก็ต้องติดสำเนียงเขาเด้สมมุติเรากลับไปบ้านเราก็ต้องเว้าไชยาเรานั่นแหล้ว เข้าใจแหน่เด้อคนที่บูลลี่ข้อยเขาเว้าแต่ไทยขายศาสตร์หั้นแหละ ก็คือแบบเคยตอนนั้นเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่หนองคายเด้อเนาะเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่หนองคาย ก็คือแบบเขาเว้าไทยอีสาน ตอนแรกเขาเว้าไทยไชยะนะเขาก็ยังฟังบ่ออกคือกัน เขาหัวข้อยแหม เขาหัวหัวข้อยหัวแท้หัวว่าเพราะว่าเว้าบ่คือบ้านคือเมือง บางเทื่อเขาก็ฟังบ่ออกเด้อยู่ไปประมาณเดือนหนึ่งแบบเริ่มชินกับเขาแบบเริ่มอยู่กับเขาหลายหั้นนะก็ เว้าไปทางเขาเลยบัดนี้ กลับมาบ้านตอนช่วงแรกๆอะเดะ ไปเว้ากับอันไปซื้อของไปซื้อเครื่องหั้นนะ เว้านำเขาเว้าไทยอีสานเดะ เขาว่าเอ้า ยายนี่มาแต่ไสวะนี่ <laughs> แต่ไปไสมันก็ดื้อใส่หั้นแหละถ้าสมมุติเรามาเฮ็ดเวียกอยู่เลยเราก็สิเว้าไทยเลยมันก็เว้ายากหน่อยหนึ่งเดะ แต่มันคือใช้สำเนียงคือแบบ แก่นท้าว อืมแม่นแก่นท้าวอืมเว้าหลายแล้วบัดนี้ข้อยอืมเบิ่งกบข้อยบัดนี้ เปื่อยแล้วบ่นี่ กบเปื่อยหรือยัง กบเปื่อยไหมเนี่ย ไข่เต็มเลยนี่ เต็มอยู่หม้อแล้วบ่ได้เต็มไว้เลย <laughs> เต็มอยู่ในหม้อเลยนะนี่ บดบวบวบวเออ นี่เราก็จะเอามะพริกดีเฮาอันต้มหั่นแหละมาตำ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 ก็เลยเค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 ยใส่ ให้มันละเละอืมมะเขือใส่แล้วก็ตำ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 คุเล่คุเล่คุเล่ เอากบใส่แล้วตำ คุเล่คุเล่คุเล่นะ เขากล้ากออกเลยแม่ กดกบคือว่าเอากลางออกแน่ นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วอ่ะก็จะประมาณนี้ก็คือแซ่บมากเลย นี่เมนูก็จะมีป่นกบ แล้วก็แจ่วเมื่อคืนป่นปลาต้มแจ่วปลาทูเมื่อคืน แล้วก็ หน่อไม้ต้มจ้ำแจ่วนะจ๊ะ ที่เด็ดก็คือป่นกบลืมเอาก้างออกจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมากินข้าวน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บ